น้องณัชชาศรีวรรณะนะครับ แข่งบาสเกตบอล ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับ วันนี้มาชม แล้วก็มาเชียร์ นะครับกีฬาบาสเกตบอล 4-4 นะครับวันนี้
ไม่ลงไหนลง เฮ้ยพี่จริง ลงเนี่ย เนี่ย ครับ เสื้อใครอะ
ไม่แค่ไม่เนี่ย
จะต้องไหม